สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสหภาพแรงงานไพโอเนียทุกท่าน กระผมวรวิทย์ศรีห้วย อดีตประธานสหภาพไพโอเนียคนแรก ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ คุณศักดาชนะนาม ประธานสรไพโอเนียคนปัจจุบันและคณะกรรมการ ทุกท่านที่ให้เกียรติผมได้มาพูดในวันนี้ และก็ต้องขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทางสรไพโอเนียทุกท่านในวันนี้ด้วยครับที่มาร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีในครั้งนี้ จริงๆแล้ววันนี้ผมได้รับเกียรติให้ขึ้นมาพูดบนเวทีในแห่งนี้ แต่ติดปัญหาว่าณปัจจุบันตอนนี้ผมอยู่ที่อเมริกาเลยไม่สามารถขึ้นมาพูดบนเวทีแห่งนี้ได้ จริงๆแล้วท่านประธานป๋องจะให้ผมวิดีโอคอลมา แต่ติดปัญหาว่าเวลาเราไม่ตรงกัน ผมก็เลยส่งคลิปมาแทน ก่อนอื่น ผมก็ขอแสดงความดีใจกับทางสรไพโอเนียที่ได้มีการจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีในครั้งนี้ ก็ขอให้ผ่านลุล่วงเป็นผลสำเร็จไปได้ด้วยดี และก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีในครั้งนี้ องค์กรจะมีอยู่ได้ก็ด้วยมีสมาชิกนี่แหละครับ รุ่นนี้ก็รุ่นที่สามแล้วสำหรับประธานสรไพโอเนียโดยมีคุณศักดาชนะนามเป็นประธานคนปัจจุบัน ตัวกับผมก็ได้แต่หวังภาวนาว่าให้ทางสรไพโอเนียมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตอันใกล้นี้ ณ ปัจจุบันตัวผมก็ยังเป็นผู้ใช้แรงงานเหมือนกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ แตกต่างกันแค่เราทำงานกันคนอยู่ที่ สุดท้ายนี้ ผมก็ขอคุณอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านประธาน คณะกรรมการและเพื่อนสมาชิกทุกท่าน จงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยกันทุกๆทุกคน สหภาพแรงงานไพโอเนีย เรารักกัน ขอบคุณครับ